จากระบบประกันสังคมแห่งชาติของบิสมาร์กในอดีตจะเห็นได้ว่าประวัติการสร้างสรรค์นวัตกรรมของเยอรมนีไม่ได้มีแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่ยังรวมไปถึงนวัตกรรมทางสังคมที่เห็นได้จากนโยบายสาธารณะและการสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อการเติบโตของธุรกิจเพื่อสังคม ความเข้าใจและความสนใจของประชาชนต่อแนวคิดเพื่อสังคมที่มีมากขึ้นทำให้เยอรมนีถูกจับตามองว่าจะเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมทางสังคมในอนาคต ถ้าพูดถึงเยอรมนีนะครับ หลายคนคงนึกถึงภาพลักษณ์ของประเทศอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีชั้นสูง ซึ่งก็ไม่ผิดครับ แต่ว่าอีกด้านที่หลายคนอาจจะหลงลืมไปก็คือนวัตกรรมทางสังคมที่เยอรมนีมีประวัติที่ยาวนาน เยอรมนีคือชาติแรกของโลกที่มีระบบประกันสังคม โดยจุดเริ่มต้นมาจากสมเด็จพระจักรพรรดิวิลเลียม ทรงหนังสือถึงรัฐสภาเยอรมันในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมีข้อความว่าผู้ที่ต้องเลิกทำงานเนื่องจากอายุมากหรือว่าพิการควรได้รับการดูแลจากรัฐ หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ออตโต ฟอน บิสมาร์ก นายกรัฐมนตรีเยอรมัน ก็ได้ประกาศใช้โครงการประกันสังคม โดยมีจุดหมายเพื่อดูแลสวัสดิภาพของแรงงาน เพื่อให้เศรษฐกิจเยอรมันเติบโตไปพร้อมๆกับลดเสียงเรียกร้องที่จะให้ดำเนินนโยบายสังคมนิยมสุดโต่ง โดยระบบประกันสังคมของเยอรมันจะดูแลคนงานที่พิการหรือว่ามีอายุมาก โดยทุกคนต้องเข้าร่วม โดยเงินดูแลก็จะหักจากรายได้ของลูกจ้าง นายจ้าง แล้วก็รัฐช่วยสมทบ นอกจากนั้นก็ยังมีหลักประกันในเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็รายได้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเยอรมนีมีระบบประกันสังคมที่ครอบคลุมมาแล้วตั้งแต่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อน หนึ่งในนวัตกรรมทางสังคมที่มีต้นกำเนิดจากเยอรมนีที่เราคุ้นเคยกันดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลหรือว่า Kindergarten ซึ่งมีความหมายตรงตัวนะครับว่าสวนของเด็กๆ โดยเริ่มจากฟริดริก โฟรเบล นักการศึกษาชาวเยอรมันที่เปิดโรงเรียนอนุบาลเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด รับเด็กๆที่พ่อแม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านไม่มีเวลาดูแล บนแนวคิดที่ว่าเด็กเป็นนักเรียนรู้ที่ดีแล้วก็กระตือรือร้น ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ในสมัยนั้น ที่คิดว่าเด็กก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ต้องดูแลอย่างเข้มงวดเพื่อให้โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี การปล่อยให้เล่นถือว่าเสียเวลาเปล่า แต่ว่าฟริดริกได้ท้าทายความคิดเหล่านั้นครับ ด้วยการบอกว่าครูควรที่จะใช้ดนตรี ธรรมชาติ การเล่าเรื่องและการแสดงละครมาสอนเด็กรวมถึงการทำงานฝีมือ นอกจากนั้นก็ยังมองว่าเด็กควรจะเรียนกันเป็นกลุ่มเพื่อให้มีทักษะในการเข้าสังคม และเขาก็ยังเชื่อว่าผู้หญิงเหมาะกับงานสอนเด็ก เพราะว่ามีความอ่อนไหวที่จะช่วยเด็กในการพัฒนาทางด้านอารมณ์ ถึงแม้ว่าในปี หนึ่งพันแปด ร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลของฟริดริกจะถูกปิดจนหมดนะครับ เนื่องจากรัฐกลัวเรื่องการเคลื่อนไหวปฏิวัติสังคมนิยม แต่ว่าแนวคิดนี้ก็ได้แพร่หลายไปหลายจุดทั่วโลก เช่นสหรัฐ โดยผ่านการอพยพของชาวเยอรมัน แล้วก็ที่อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส ได้มีการเปิดโรงเรียนอนุบาลให้บริการฟรีสำหรับเด็กยากจนในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อะไรทำให้ประเทศอุตสาหกรรมอย่างเยอรมนี เริ่มนวัตกรรมทางสังคมหลายอย่าง มีผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นครับว่าอาจจะเป็นเพราะคนเยอรมันมองเศรษฐกิจของตัวเองเป็นเศรษฐกิจแบบตลาดเพื่อสังคม คือการผสมผสานแนวคิดการผลิตแบบทุนนิยมกับความเชื่อที่ว่าควรที่จะมีการคุ้มครองแล้วก็จัดหาสิ่งที่จำเป็นทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับสมาชิกทุกคน ก่อนที่เราจะไปกันต่อในเรื่องของนวัตกรรมทางสังคมในเยอรมนีนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามว่านวัตกรรมทางสังคมคืออะไร ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือ นวัตกรรมที่ไม่จำกัดอยู่แค่เทคโนโลยี แต่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคม เป็นนวัตกรรมที่ทำขึ้นเพื่อมุ่งแก้ปัญหาสังคมและก็สิ่งแวดล้อม โดยไม่ได้มีเป้าหมายใหญ่เพื่อสร้างกำไร แต่ต้องมีรายได้เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างยั่งยืน ถึงแม้ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มาจนถึงช่วงการรวมชาติ ภาพลักษณ์ของการเป็นประเทศ แห่งนวัตกรรมทางสังคมของเยอรมนีจะไม่เด่นชัดเท่ากับประเทศเพื่อนสมาชิกอื่นๆ ในสหภาพยุโรปนะครับ แต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ความเคลื่อนไหวที่โดดเด่น แล้วก็เริ่มเป็นที่พูดถึง ไม่น่าแปลกใจครับที่พรรคกรีนซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางสังคมของเยอรมัน จะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา และกำลังจะเข้าร่วมรัฐบาล พรรคกรีนของเยอรมันก็เริ่มมาจากการเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพ ต่อต้านนิวเคลียร์ และก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นก็ได้ตั้งเป็นพรรคการเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อต้องการมีสิทธิ์มีเสียงในสภา จนมีผู้แทนได้รับเลือกเป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่ผ่านมาพรรคกรีนไม่ได้เป็นพรรคที่มีคะแนนสูงนะครับ แต่ก็มากพอที่จะทำให้สามารถเข้าไปร่วมรัฐบาลได้ถึง สอง ครั้ง จนมาครั้งล่าสุดที่พรรคกรีนถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันในการเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล แต่ก็ได้คะแนนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในพรรครัฐบาลผสมที่จะจัดตั้งขึ้น พรรคกรีนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่น้อยที่อายุยังไม่ถึงกำหนดที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้ง ทำให้นักวิเคราะห์มองนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปอาจเป็นโอกาสของพรรคกรีนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำบริหารประเทศ เนื่องจากกระแสความสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมีมากขึ้นเรื่อยๆ นอร์เบิร์ต คุนส์ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Social Impact ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ให้คำปรึกษากับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจเพื่อสังคมได้บอกนะครับว่าธุรกิจเพื่อสังคมในเยอรมนีค่อนข้างเป็นปรากฏการณ์ใหม่ แต่ฝ่ายการเมืองได้ให้ความสนใจมากขึ้น รัฐสภาของเยอรมันมีการหารือในเรื่องนี้ถึงปีละสองครั้ง แล้วก็มีการนำเรื่องความสำคัญของนวัตกรรม และธุรกิจเพื่อสังคมใส่ไว้ในข้อตกลงในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งธุรกิจเพื่อสังคมในเยอรมนีถึงแม้จะอย่างน้อยแต่ก็มีสีสัน แล้วก็โตขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ข้อตกลงที่คุนส์พูดถึงก็คือข้อตกลงการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อการเลือกตั้งครั้งก่อนคือเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นข้อเสนอของพรรค เอส พี ดี ที่จะมาเป็นผู้นำรัฐบาลในครั้งนี้ครับ กระแสความสนใจของประชาชน แล้วก็การให้ความสำคัญจากฝ่ายการเมืองทำให้นวัตกรรมทางสังคมและธุรกิจเพื่อสังคมกลับมาเบ่งบานในเยอรมนีอีกครั้ง โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเบอร์ลิน กรุงเบอร์ลินเริ่มกลายเป็นจุดสนใจของกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เนื่องจากค่าครองชีพที่ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับเมืองชั้นนำของโลกอื่นๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็นเมืองที่มีคนที่มีการศึกษาอยู่เป็นจำนวนมาก สามารถเข้าถึงตลาดในยุโรปกลางแล้วก็ตะวันออกได้สะดวก เศรษฐกิจของเยอรมันที่เต็มไปด้วยธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีความเชี่ยวชาญและก็เทคโนโลยีของตัวเอง เป็นอีกปัจจัยที่ช่วยเสริมให้สตาร์ทอัพประสบความสำเร็จ Social Impact เป็นบริษัทที่ปรึกษาสำหรับบริษัทสตาร์ทอัพที่มุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม โดยมีการตั้งเครือข่าย มีการจัดงาน ให้พื้นที่ทำงาน อบรม ให้ความรู้รวมถึงสนับสนุนด้านการเงิน โดยได้มีการตั้ง Social Impact Labs ขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็มีสาขาใน แปด เมืองใหญ่ของเยอรมนี จอช ทาเน่ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Soul Bottles บอกว่า Social Impact Labs สามารถดึงดูดบรรดาเหล่าสตาร์ทอัพได้จำนวนมากครับ ไม่ใช่แค่เพียงเพราะเงินทุน แต่เพราะมันคือชุมชนของคนที่มีความหวังและความฝันมารวมตัวกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ เป็นที่ของคนที่เชื่อว่าสามารถหาเงินได้ไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงโลก Soul Bottles ก็คือบริษัทที่ผลิตขวดแก้วใส่น้ำมีดีไซน์นะครับที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ เมื่อพูดถึงขวดแก้วหลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้เป็นนวัตกรรมใหม่อะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการมองครับ ขวดแก้วมีดีไซน์ของ Soul Bottles ที่เริ่มจากกรุงเบอร์ลินกำลังเข้าแทนที่ขวดพลาสติก ปัจจัยที่ทำให้ Soul Bottles เป็นที่นิยมก็คือการให้คนมีส่วนร่วม โดยที่บริษัทจัดประกวดการออกแบบลวดลายขวดที่ใครก็สามารถส่งเข้าประกวดได้ และผู้ใช้จะเป็นคนโหวต จอช ทาเน่ แล้วก็พร คุปเฟอร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเริ่มแนวคิดนี้ตั้งแต่เป็นนักศึกษา โดยต้องการทำขวดน้ำที่ยั่งยืน และเมื่อคนใช้กันมากขึ้น ก็ได้พยายามยกระดับความตระหนักรู้ถึงผลของพฤติกรรมการดื่มน้ำที่มีต่อสิ่งแวดล้อม So Bottles ช่วยให้คนเยอรมันหันมาดื่มน้ำก๊อกกันมากขึ้น ซึ่งทั้งสองคนก็บอกว่าประหลาดใจกับเสียงตอบรับกับแนวคิดที่ตอนแรกเริ่มทำเป็นงานอดิเรกตอนเรียนมหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับ Coffee Circle คือสตาร์ทอัพอีกบริษัทหนึ่งครับที่เกิดในเบอร์ลินสำหรับคนที่รักกาแฟ เป็นบริการส่งกาแฟให้ถึงบ้านนะครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกกาแฟที่คุณชอบได้ แล้วก็สามารถกำหนดได้ว่าจะให้มาส่งบ่อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำให้ Coffee Circle เป็นธุรกิจเพื่อสังคม คือการนำรายได้ไปปรับปรุงความเป็นอยู่ของชาวไร่กาแฟในเอธิโอเปีย ทุกๆ หนึ่ง กิโลกรัมที่ขายได้จะเปลี่ยนเป็นเงิน หนึ่ง ยูโร ที่จะนำไปใช้ให้กับการศึกษา ดูแลสุขภาพและการปลูกของชาวไร่ Coffee Circle จะซื้อกาแฟโดยตรงจากชาวไร่ โดยให้ราคาตามมาตรฐานคุณภาพ สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ หากชาวไร่ปลูกกาแฟมีคุณภาพดีเท่าไหร่ และใช้วิธีดั้งเดิม รวมถึงการเก็บเกี่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็จะรับซื้อในราคาที่สูงขึ้นเท่านั้น ซึ่งบริษัทก็เชื่อนะครับว่าจะเป็นการทำธุรกิจที่ยั่งยืน แล้วก็ช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของชาวไร่ในระยะยาว คุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ Search Engine Google ในการค้นหาข้อมูลต่างๆ หรือไม่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมารู้จักกับ Ecosia คุณอาจจะเปลี่ยนใจนะครับ เพราะว่ายิ่งคุณใช้ Ecosia เป็น Search Engine มากเท่าไหร่ คุณก็จะมีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลกได้มากขึ้นเท่านั้น ในแง่การทำงาน Ecosia ก็เหมือนกับ Search Engine อื่นๆนะครับ แต่ว่าต่างกันตรงที่จะแบ่งรายได้ไปปลูกป่า ยิ่งคุณเปิดแท็บค้นหามากเท่าไหร่นะครับ คุณก็จะมีส่วนช่วยในการปลูกต้นไม้มากขึ้นเท่านั้น จนถึงตอนนี้ Ecosia ได้ช่วยปลูกต้นไม้ในเอธิโอเปีย บราซิล อินโดนีเซีย สเปน แล้วก็จุดที่ประสบปัญหาความหลากหลายทางชีวภาพอื่นๆแล้วหลายล้านต้น ล่าสุดครับ คริสเตียนโคร ผู้ก่อตั้ง Ecosia ได้ตั้งกองทุนโลกหรือว่า World Fund ในเยอรมนี ตั้งเป้าระดมทุนให้ได้กว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท คริสเตียนบอกว่า Ecosia ไม่ได้ปลูกต้นไม้เพื่อหวังกำไร แต่เอากำไรที่ได้ไปปลูกต้นไม้ และกองทุนโลกก็จะเหมือนกันครับ โดยคริสเตียนบอกว่าไม่ได้ลงทุนในเทคโนโลยีด้านสภาพอากาศเพื่อหาเงิน แต่เอาเงินที่หาได้ไปใช้ในการแก้ปัญหาสภาพอากาศโลก Ecosia ที่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า ได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนและบรรดาเหล่าบริษัทสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งบริษัทก็ได้แสดงให้เห็นมาตลอดว่าตั้งใจทำเพื่อแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ไม่ใช่เข้ามากอบโกยผลกำไร กองทุนโลกมีรูปแบบการพิจารณาการให้ทุนเพื่อให้แน่ใจว่าบรรดาสตาร์ทอัพที่ได้ทุนจะพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆ ตอนนี้ก็มีงานวิจัยและการพัฒนาที่ทำอยู่ ซึ่งถึงเวลาแล้วที่ต้องเอางานเหล่านั้นออกมาจากมหาวิทยาลัย แล้วก็นำมาใช้จริง ซึ่งโครงการแรกๆที่ได้รับเงินทุนก็คือบริษัทที่ผลิตช็อกโกแลตที่ไม่ต้องใช้โกโก้ และก็บริษัทที่ผลิตเนื้อวีแกน อินฟาร์มเป็นอีกหนึ่งสตาร์ทอัพครับเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาเทคนิคในการทำฟาร์มผักในเมือง เพื่อส่งกลับให้ร้านขายของชำร้านอาหารแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อลดการขนส่งในระยะไกล ซึ่งฟาร์มผักของอินฟาร์มนะครับก็จะกลมกลืนไปกับพื้นที่ในเมืองที่มีอยู่ บางครั้งก็เป็นฟาร์มในแนวตั้ง ในการปลูกผักที่ได้ผลผลิตเทียบเท่ากับพื้นที่ สิบเก้า ไร่ แต่วิธีของอินฟาร์มจะใช้น้ำน้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ปุ๋ยน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงเลย อินฟาร์มเริ่มก่อตั้งที่กรุงเบอร์ลินเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ โดยผู้ก่อตั้งมีแนวคิดที่จะหาแหล่งอาหารที่พอเพียงเลี้ยงตัวเอง คุณภาพดี มีรสชาติอร่อย แล้วก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุอาหาร โดยไม่ต้องใช้สารเคมีและก็การขนส่งระยะไกล จึงได้พัฒนาระบบสมาร์ทฟาร์มที่ทำให้สามารถส่งผักในเขตเมืองมาจนถึงวันนี้ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ได้จากการวิจัยและก็การพัฒนา หรือว่า อาร์ แอนด์ ดี ก็เลยทำให้ Infarm สามารถสร้างเครือข่ายได้ทั่วโลก มีพนักงานกว่า แปดร้อย คน แล้วก็เป็น partner กับบริษัทอาหารมากกว่า สามสิบ แห่งทั่วโลก ทั้งในแคนาดา เดนมาร์ก ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ สหรัฐ และสหราชอาณาจักร ช่วยประหยัดน้ำได้ สี่สิบ ล้านลิตร และพื้นที่เพาะปลูกได้กว่า สามสิบ ไร่ ความสำเร็จของบรรดาสตาร์ทอัพเหล่านี้ครับ ทำให้กรุงเบอร์ลินเริ่มมีชื่อเสียงในการเป็นศูนย์กลางของธุรกิจที่ยั่งยืนเพื่อสังคม แต่ปัจจัยที่สำคัญของบรรดาเหล่าสตาร์ทอัพเหล่านี้ก็คือแหล่งเงินทุน และเงินทุนที่จะทำให้เจ้าของกิจการสามารถควบคุมการดำเนินธุรกิจได้ในแบบที่ตัวเองต้องการ ก็คือ crowdfunding Startnext Lab เป็นแพลตฟอร์ม crowdfunding ที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีครับ ที่นอกจากจะเป็น host ในการหาทุนแล้ว แต่ยังเป็นผู้ชี้แนะการดำเนินธุรกิจให้กับบรรดาเหล่าสตาร์ทอัพด้วย ซึ่งความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆนี้ก็ช่วยทำให้ผู้ผลิตสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยตรงไม่ต้องผ่านคนกลาง ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของ Startnext Lab ก็คือโครงการ Original Unverpackt ที่ระดมทุนได้เกือบ สี่ ล้านบาท ในการช่วยเหลือร้านค้าที่ไม่ใช้หีบห่อบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ยังคงมีเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อดูตัวเลขเงินทุนแล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าน้อยนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของธุรกิจเพื่อสังคมก็คือการต้องแข่งขันกับธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งการระดมทุนสู้ไม่ได้ แต่ผู้ทำธุรกิจเพื่อสังคมส่วนมากบอกว่าที่ทำไม่ได้หวังให้บริษัทเติบโตเป็นบริษัทขนาดยักษ์ แต่มีความเชื่อว่ามีขนาดของธุรกิจที่เหมาะสมที่จะตอบสนองความต้องการ และก็เปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานในการบริโภค ด้วยการเชื่อมพฤติกรรมของผู้บริโภคเข้ากับคุณค่าของความยั่งยืนและความเป็นธรรม เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นรายได้ก็จะตามมา ซึ่งแนวโน้มตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยมีนักลงทุนหันมาสนใจธุรกิจเพื่อสังคมมากขึ้น ขณะที่บรรดาบริษัทใหญ่ๆก็ประกาศครับว่าจะแบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาลงทุนในธุรกิจที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสังคมและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม อนาคตของนวัตกรรมเพื่อสังคมและนวัตกรรมของเยอรมนีโดยรวมขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐนะครับ โดยเฉพาะจากนี้ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากแองเกลาแมร์เคลนายกรัฐมนตรีหญิงเหล็กที่
Mobilisiert, um unsere Wirtschaft durch diese extreme Zeit zu bringen.
ปกครองเยอรมนีมานานถึงสิบหก ปี ลงจากตำแหน่ง
Und bei allem, was schiefgegangen ist.
ดัชนีนวัตกรรมที่จัดทำโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เยอรมนีร่วงจากอันดับที่หนึ่งมาอยู่อันดับที่สี่ ขณะที่อันดับที่จัดโดยองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก เยอรมนีก็ตกจากที่เก้ามาอยู่ลำดับที่สิบ ถ้าพูดถึงผู้นำประเทศที่มีความรู้แล้วก็การศึกษาในสาขาวิทยาศาสตร์ มีไม่มากนักนะครับ ยิ่งจบปริญญาเอกสาขาควอนตัมเคมีอย่างแมร์เคลยิ่งน้อยใหญ่ จึงไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้นำเยอรมันจะให้ความสำคัญกับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็การบริหารประเทศภายใต้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ บรรดานักวิทยาศาสตร์ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าแมร์เคลให้ความสำคัญในการหารือกับบรรดานักวิทยาศาสตร์อย่างสม่ำเสมอ
Dass ich meine Kraft und Wille des deutschen Volkes widmen.
รัฐบาล เยอรมันภายใต้ การนำของแองเกลาแมร์เคลได้ให้งบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนาหรือว่า อาร์ แอนด์ ดี ถึงเกือบ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทในช่วงปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบแปด การลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี ทั้งในภาครัฐและเอกชนของเยอรมันคิดเป็นร้อยละ สามจุดหนึ่งแปด ของ จี ดี พี มากกว่าเป้าหมายรวมของสหภาพยุโรปที่ร้อยละสาม แต่เมื่อมาถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นผลงานจากการวิจัย เยอรมนีกลับไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆ ในรายงานที่ออกมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ได้มีการแนะให้รัฐบาลแห่งชาติเปลี่ยนกฎระเบียบใหม่ เนื่องจากระบบที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไม่เอื้อต่อการแยกตัวออกจากมหาวิทยาลัย หรือสถาบันวิจัยเพื่อไปตั้งบริษัท นอกจากนั้นโครงการให้ทุนก็มีความซับซ้อน ต้องทำรายงานแล้วก็มุ่งดูแต่ผลตอบแทนทางการเงินในระยะสั้น เพื่อกำจัดปัญหาเหล่านี้ให้การพัฒนานวัตกรรมในเยอรมนีเดินหน้าได้ดีกว่านี้ พรรคกรีนก็ได้เสนอการตั้งหน่วยงานกลางระดับชาติที่มีชื่อว่า D-Innova แล้วก็ได้นำมาหาเสียงในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะช่วยอุดช่องโหว่ทางโครงสร้าง เนื่องจากเยอรมนีมีแต่หน่วยงานด้านนวัตกรรมในระดับท้องถิ่น แต่ไม่มีหน่วยงานกลางระดับชาติ D-Innova จะช่วยขยายขอบเขตของผู้ที่เข้าถึงเงินทุนได้ ที่จะรวมถึงนักวิจัยท้องถิ่น เอส เอ็ม อี แล้วก็ส่วนปกครองท้องถิ่น นอกจากนั้นยังเสนอให้มีผู้อำนวยการนวัตกรรมระดับภูมิภาค เพื่อสร้างเครือข่ายกับสถาบันวิจัย และธุรกิจในท้องถิ่น เพื่อเริ่มโครงการนวัตกรรม ก่อนหน้านี้มีสิ่งที่ใกล้กับ D-Innova ครับ นั่นก็คือ SPRIND หน่วยงานที่ได้ชื่อว่าจะทำให้เกิดการก้าวกระโดดของนวัตกรรม โดยให้เงินทุนกับโครงการต่างๆ เพื่อนำนวัตกรรมที่พัฒนาออกสู่ตลาด แต่ว่า SPRIND ที่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด มีงบประมาณที่จำกัด แล้วก็ให้เงินทุนได้ไม่กี่โครงการ ถึงแม้ SPRIND ถูกตั้งมาเป็นหน่วยงานกึ่งหน่วยงานรัฐนะครับ เพื่อให้การดำเนินงานนั้นคล่องตัว แต่ก็ยังเต็มไปด้วยระเบียบราชการ แม้แต่ผู้อำนวยการของ SPRIND เองยังเคยบอกว่าขั้นตอนต่างๆทำให้การทำงานเชื่องช้า รวมถึงการมีตัวแทนของกระทรวงต่างๆ มานั่งเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ในเรื่องนี้แองเกลา แมร์เคลรับรู้เป็นอย่างดีนะครับ โดยได้กล่าวในการประชุมด้านการวิจัยเมื่อเร็วๆนี้ว่า SPRIND มีความเป็นอิสระน้อยไป ต้องทำรายงานตามขั้นตอนของสำนักงานตรวจเงินแห่งชาติ ทำให้กระโดดได้เพียงก้าวเล็กๆเท่านั้น D-Innova กำลังเป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงนะครับ มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย โดยคนที่ไม่เห็นด้วยบอกว่าการตั้งหน่วยงานใหม่ก็มีแต่จะเป็นเพียงแค่เพิ่มการทำเอกสารเข้าไปในกระบวนการที่ซับซ้อนเท่านั้น นอกจากนั้นเยอรมนีมีหน่วยงานที่เรียกว่า ซิม แล้วก็ ไอ จี เอฟ ที่สนับสนุนนวัตกรรมของ เอส เอ็ม อี อยู่แล้ว โดยสนับสนุนโครงการใหม่ๆ สามพัน โครงการ มูลค่าปีละกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท แล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้ประกอบการเป็นอย่างมาก แล้วก็มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งหน่วยงานแห่งชาติที่จะตั้งขึ้นใหม่ อาจจะไม่สามารถสร้างระบบส่งเสริมและช่วยให้เข้าถึงได้ง่ายกว่าได้ แต่ก็มีบางคนที่เห็นตรงข้ามครับ โดยมองว่าหน่วยงานใหม่นี้ต้องเปิดรับข้อเสนอจากนักวิจัยทุกคน แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในระยะยาว ซึ่งการขับเคลื่อนจากล่างขึ้นบน จะช่วยทำให้นวัตกรรมสามารถเติบโตได้ทุกภาคส่วน จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนถึงแหล่งเงินทุนของ D-Innova แต่ฝ่ายที่สนับสนุนแนะให้โยกจากกองทุนที่มีอยู่แล้ว จากผลการเลือกตั้งที่พรรคกรีนจะมาร่วมรัฐบาลรวมถึงแนวคิดที่ตรงกับพรรค เอส พี ดี ซึ่งผู้นำจัดตั้งรัฐบาลได้พูดถึงความต้องการที่จะทำให้ขั้นตอนการให้เงินสนับสนุนต่อสถาบันวิชาการและก็ธุรกิจขนาดเล็กง่ายขึ้นในการถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็พรรค เอฟ ดี พี ที่ก็จะมาร่วมรัฐบาล ซึ่งก็มีนโยบายต้องการสร้างชุมชนการถ่ายทอดเทคโนโลยี เห็นทีจะไม่ยากนะครับสำหรับการที่จะได้เห็นการถือกำเนิดของหน่วยงานนวัตกรรมแห่งชาติของเยอรมนีในอนาคตอันใกล้ บรรยากาศการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและนโยบายรวมถึงทัศนคติของประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อม อาจจะทำให้เราได้เห็นเยอรมนีก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางสังคมในอีกไม่ช้านี้ครับ